ครับ กดครับปลากดวางไข่ครับ นะครับ ปลากดครับปลากดวางไข่ครับ ท่านเคยเห็นไหมครับ นี่ครับ ครับ เราสมควรที่จะช่วยกันอนุรักษ์ไหมครับ นี่ฮะ มากมายมหาศาล ปลาในลำน้ำบิขี้เยอะ แต่ก็ยังมีพวก ลักลอบทำการประมง วางรอบวาง คายให้เราได้เก็บกู้ตลอด นะฮะ